เป็นดราม่าเป็นน้ำตาจากหัวใจของตำร
ค่ะ
วจที่เรียกขานกันว่าจ่าปืน EOD
อืม
ยังจำจ่าปืน EOD ได้ไหมครับ
ค่ะ
จ่าสิบตำรวจตรีวรวิทย์ณรัตตะเป็นผบ.หมู่
วรวิทย์ณรัตตะ ค่ะ
ตำรวจนราธิวาสก็เป็นตำรวจ EOD นี่แหละ
ได้รับบาดเจ็บ
ขาขาดกระจุยจากการปฏิบัติหน้าที่ในสมรภูมิภาคใต้
ใช่ค่ะในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสที่ทำให้เกิดเหตุนี้
วันก่อน จ่าปืน EOD ก็เป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่งหลายครั้งนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะในจังหวะ หลังจากออกจากโรงพยาบาลพักรักษาจนกระทั่งฟื้นสภาพแล้วล่ะแต่ขามันขาด
ใช่ค่ะมันไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ
ก็กลับสู่สังคมปกติ
ค่ะ
กลับมาอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ปรากฏว่า เงินเดือนและการเยียวยา จากใครก็ไม่ทราบมันไม่พอ
อืม
จ่าปืน หน่วย EOD ต้องทำปลาส้มต้องระดมคนทั้งบ้านทำปลาส้มขายแล้วก็
หารายได้
ขายผ่าน Facebook
ค่ะ
เมื่อวานกระมังเมื่อวานหรือ2วันก่อนเนี่ย จ่าปืน EOD จ่าวรวิทย์ก็ได้โพสต์ใน Facebook ที่ชื่อปลาส้มจ่าปืน EOD
ค่ะ
บรรยายด้วยความรู้สึกที่โอ้ทะลักทลายท่านี้ผมก็พยายามจะ
มันบอกความรู้สึก
สแกนนะว่าที่มาของความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจซุ้มเสียงตัดพ้อของจ่าปืน EOD
มันมาจากอะไร
มันเริ่มมาจากอะไร
ใช่ค่ะ
ไล่ไปไล่มาเจอละ
ค่ะ
ไปดูหนังสือพิมพ์มติชนฉบับวันที่6สิงหาคมครับ
ค่ะ เราจะให้ดูพาดหัวนะ เยียวยาทหารประชาชนเหยื่อเขมรคนละ 8-10 ล้าน แปลว่าอะไรมีการเยียวยาใช่ไหมทหารกับเหตุที่เกิดไทยกัมพูชา
จากเหตุปะทะที่ชายแดนไทยเขมร
ใช่ค่ะ
ผู้สูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็น
ประชาชน
ชาวบ้านก็จะรับการดูแล
ค่ะ
รัฐบาลประกาศ
จะเยียวยา
คนละ 8-10 ล้าน
ค่ะ
คนละ 8-10 ล้านกรณีที่ตายหรือพิการ
คนละนะ คนละ ค่ะ
คนที่ตายหรือพิการ
ค่ะ
นะครับ ไปดูอีกฉบับหนึ่งคราวนี้ไทยรัฐวันเดียวกัน6สิงหา
โอ้อันนี้ รัฐบาลเคาะเยียวยาเจ้าหน้าที่10ล้านพลเรือน8ล้านกรณีเสียชีวิตกับทุพพลภาพ
พูดกันง่ายๆจากเหตุปะทะที่ชายแดนเขมร
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจถ้าตาย
10ล้าน
10 ล้านถ้าชาวบ้านตาย8
ประชาชน
ล้าน
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ตายนะพิการด้วยนะ
ทุพพลภาพก็คือพิการ
จากพาดหัวข่าว ดังที่ได้ยกมาฉบับเมื่อวานวันนี้วันที่7ใช่ไหม
ใช่ค่ะวันเดียวกันเลยโพสต์ค่ะ ปลาส้มจ่าปืนก็โพสต์วันที่6เหมือนกันหลังจากเห็นพาดหัวข่าวแล้วล่ะ คงจะสะท้อนใจและเกิดความรู้สึก
ข้อความแรกเลยข้อความแรก
ไปดูข้อความแรกนะคะแล้วเหล่าทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ที่เคยเสียชีวิตในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้บุคคลเหล่านี้ก็เคยเสียเลือดเสียเนื้อเสียชีวิตเพื่อชายแดนใต้เขาก็เคยปกป้องอธิปไตยประเทศไทยด้วยนะครับ อย่าลืมเลือนวีรบุรุษติดแฮชแท็กคำนี้ค่ะ
อ้าวช่องคอมเมนต์ใต้ข้อความดังว่า จ่าปืนก็โพสต์ต่อเนื่อง
ค่ะโพสต์ว่า
เช่น
ผมก็ชั่งใจว่าจะโพสต์ดีไหม แต่มาคิดอีกทีพี่น้องผมที่สูญเสียไปครอบครัวเขาเสียเสาหลักไปยังลำบากอยู่เยอะเลยครับ เคสชายแดนเขมรก็ควรได้เคสชายแดนใต้ก็ควรพิจารณาด้วยคนตายครอบครัวสบายคนอยู่คนที่พิการเขาก็ยังต้องสู้ยิ่งกว่าก็ให้เขาอยู่ดีๆหน่อย
โอเค
ต่ออีกนิดนึง
แล้วก็ระเบิดอารมณ์ต่อเนื่อง
ถ้าจะพูดแล้วตัวผมเองก็ยังต้องทำงานขายของเงินเดือนที่ได้อยู่ก็ยังหักหนี้สหกรณ์เหลือ 3,000 อยู่เลยครับจริงๆผมไม่อยากพูดหรือโพสต์อะไรแบบนี้เลยกลัวกระแสตีกลับกลัวโดนหาว่ามาเรียกร้องอะไรอีกก็ได้เยียวยาไปแล้วตอนอยู่โรงพยาบาลยังคิดน้อยใจว่าเท่านี้จริงๆหรอแต่ก็มองข้ามไปเพราะไม่อยากบั่นทอนจิตใจตัวเองคิดบวกมาตลอด ชีวิตผมอีกยาวไกลแต่ผมก็ไม่อยากให้ครอบครัวต้องลำบากเพราะต้องดูแลผมผมเลยสู้ขายของอยู่จนทุกวันนี้
เรื่องของเรื่อง ก็มาจากพาดหัวข่าวเยียวยาทหารประชาชนเหยื่อเขมร คนละ
8-10 ล้าน
8-10 ล้าน ครั้นหันกลับมาดูชีวิตตำรวจทหารประชาชน
ชายแดนใต้
ที่สูญเสียในสมรภูมิภาคใต้
ไม่ได้เท่านี้แหละ
มันมีข้อเปรียบเทียบจนกระทั่งเกิดอาการวังเวงจับจิตจับใจประมาณนั้นข้อความสุดท้ายจากจ่าปืนครับ
ค่ะ ขอโพสต์ต่อเลยโพสต์ต่อดังนี้นะคะพี่น้องทหารตำรวจในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้ก็เสียสละไม่แพ้ใครแต่สิ่งที่น่าเจ็บปวดคือยุคสมัยเปลี่ยนกฎหมายเปลี่ยนโลกก็เปลี่ยนไปไกลแล้วควรให้ความสำคัญไม่ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นด้วยเหตุผลอะไรก็ได้ชื่อว่าพื้นที่เสี่ยงแนวชายแดนระเบียบการเยียวยาสำหรับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงสูงแบบนี้ยังคงเดิมเหมือนเมื่อ10 กว่าปีก่อนอยู่เลยหลายคนไม่เคยเรียกร้องเพราะเสียงของพวกเขาอาจเป็นเสียงที่ไม่มีใครได้ยินมามองในมุมของครอบครัวของผู้สูญเสียไม่มีใครอยากต้องแลกอวัยวะหรือชีวิตกับการเยียวยาหรอกเพราะคำว่าทำเพื่อชาติสำหรับพวกเราไม่ใช่แค่คำพูดแต่มันคือการยอมเสียสละทุกอย่างไปจนถึงครอบครัวและถ้าพวกเราไม่ทำแล้วใครจะทำผมก็คิดว่าเยียวยาผมดีที่สุดแล้วพอมีข้อเปรียบเทียบก็เลยมีคำถามขึ้นมา
นี่ไงพอมีข้อเปรียบเทียบก็มีคำถามขึ้นมา
ตรงนี้แหละ
อ่ะ จากใจจ่าปืนEODไปแล้วนะครับต่อไปนี้จากใจของหมาแก่ก็แล้วกัน
ค่ะ
นอกจากการเยียวยาที่ตามสมควร และที่เท่าเทียม อีกเรื่องหนึ่งที่ผมขอเรียกร้องแทนผู้สูญเสียในภาคใต้นะ
นั่นก็คือ
ผมขอเรียกร้องแผนดับไฟใต้
ค่ะ
เชื่อไหมครับ 2 ปีที่ผ่านมารัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย เรายังไม่มีใครได้เห็นยังไม่มีใครได้เห็นแผนดับไฟใต้ฉบับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเลย เขาบอกว่าเขาให้สมช.สภาความมั่นคงเป็นคนสังเคราะห์แผนขึ้นมาเสนอ
ค่ะอยู่ตรงไหน
อยากจะทราบว่า2 ปีผ่านไปสภาความมั่นคงสังเคราะห์แผนดับไฟใต้ฉบับใหม่เสร็จแล้วหรือยัง
ไปถึงไหนแล้ว
หรือสังเคราะห์เสร็จแล้ว แผนดับไฟใต้ฉบับใหม่ไปค้างอยู่บนโต๊ะของใครในรัฐบาลไม่ทราบ อีกเรื่องหนึ่งนอกจากการเยียวยาก็ขอเรียกร้องแทนผู้สูญเสียทางภาคใต้ในเรื่องนี้นี่แหละ
ค่ะ
เอาละครับจบพอ
อืม